มองไกลๆเหมือนนางแบบเลย นี่คือหุ่นยนต์ที่เดินได้เนียนเหมือนคน XPENG Iron Robot หุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์รุ่นใหม่จาก XPENG ค่ะ บอกเลยว่านี่เป็นหุ่นยนต์รุ่นแรกที่มีทั้งรูปร่างแบบผู้หญิงและผู้ชายของ XPENG และเป็นหุ่นยนต์ที่หุ่นเหมือนมนุษย์สุดๆ มีตั้งแต่โครงกระดูกกล้ามเนื้อ ไปจนถึงผิวหนังที่ยืดหยุ่นเหมือนของจริง และ XPENG เองก็เคยเปิดตัวเจ้า Iron อีกเวอร์ชันเมื่อกลางปีมาแล้ว คือ XPENG Iron ที่ใช้ในสายการผลิตรถยนต์ และหน้าตาท่าทางก็จะยังดูเป็น robot แข็งๆที่เราคุ้นชิน แต่รอบนี้เป็น Iron แบบ generation ใหม่ค่ะ หัวใจสำคัญของเจ้า Iron รุ่นนี้จะอยู่ตรงที่สมอง AI ที่ใช้เทคโนโลยีร่วมกับรถยนต์อัจฉริยะของ XPENG ถึง 70%ใช้ชิป Turing AI ที่ประมวลผลได้ถึง 2,250 TOPS พร้อมโมเดล VLA ทำให้คิดพูดเดินและโต้ตอบได้เหมือนคนจริง ๆ แถมมีแบตเตอรี่แบบ All Solid State ที่เบาลง 30%แต่เก็บพลังงานได้มากขึ้นถึง 30%ค่ะ และไม่ต้องกลัวนะคะว่าน้องจะติดไฟง่ายๆ เขาการันตีเลยค่ะว่าปลอดภัยสูงสุดผ่านการทดสอบสุดขั้ว ทนทั้งความร้อน 250 องศา ทนการกระแทกและการเจาะทะลุโดยไม่ติดไฟแน่นอน และถึงแม้ว่า XPENG จะยอมรับว่าการผลิตหุ่นยนต์จำนวนมากนั้นยากกว่าการผลิตรถยนต์ เพราะหุ่นยนต์ถูกขับเคลื่อนด้วยซอฟต์แวร์ และมีมาตรฐานคุณภาพที่สูงกว่า แต่การที่ XPENG พัฒนาทุกอย่างเองตั้งแต่ต้นจนจบ จึงทำให้สามารถนำเทคโนโลยีจากรถยนต์มาต่อยอดได้ทันที และจะเริ่มใช้งานในเชิงพาณิชย์แล้วปี 2026 ที่จะถึงนี้ค่ะ